แบรนด์ชาร์ลสยามนำทัพรับรางวัลใหญ่ Beauty Award สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา กลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย จัดงานประกาศรางวัลเกียรติคุณ AsiaBestProduct รางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ เพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อความงามยอดเยี่ยม ในภูมิภาคเอเชีย Beauty Award สองพันยี่สิบสาม โดยมีหม่อมหลวงชาญโชติชมพูนุชให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองค่ะ และหนึ่งในธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพคือ แบรนด์ชาร์ลสยาม ธุรกิจส่งออกสินค้าไทยไปจำหน่ายยังต่างประเทศ ทั้งเอเชียและตะวันออกกลาง รวมถึงเป็นผู้ผลิตชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพอีกด้วยนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราผู้บริหารแบรนด์ชาร์ลสยามค่ะ ค่ะ ทางแบรนด์ชาร์ลสยามของเรานะคะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่มีโอกาสได้เข้ารับรางวัล Beauty Award ในวันนี้ค่ะ ธุรกิจของเรานะคะ เป็นธุรกิจการผลิตสินค้าส่งออกไปยังประเทศคู่การค้าต่างๆค่ะ ก็จะอยู่ในทั้งแถบฝั่งประเทศฝั่งเอเชีย แล้วก็ตะวันออกกลางค่ะ ผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ของเรานะคะ ตอนนี้แบรนด์ของเราก็ทำชาเพื่อสุขภาพค่ะ ส่งออกไปยังต่างประเทศต่างๆค่ะ
ชาตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ชาตัวนี้นะคะก็จะมีการนำสมุนไพรไทยค่ะ หรือสารสกัดในประเทศไทยเนี่ยค่ะนำจุดเด่นของสารสกัดต่างๆ ที่เป็น Product พืชพันธุ์สมุนไพรไทยในประเทศบ้านเราเนี่ยค่ะนำมาสกัดให้มันนำมาสกัดให้ได้สารสกัดที่เข้มข้นมีคุณภาพค่ะ แล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการวิจัยจนไปถึงกระบวนการการผลิต แล้วก็ส่งออกค่ะ
ทำไมถึงตั้งใจที่อยากจะนำสมุนไพรไทยมาอยู่ในส่วนประกอบของชาเราตัวเนี้ย
เพราะว่าอยากผลักดันนะคะ สินค้าไทยแบรนด์ไทยแล้วก็พืชพันธุ์ในประเทศไทยบ้านเราค่ะ ให้เป็นที่รู้จักไปยังประเทศต่างๆค่ะ การประชาสัมพันธ์และการตลาดในช่วงนี้นะคะ ก็มีช่องทางในเพจ Facebook ค่ะ ชื่อชาร์ลสยามค่ะ
อืมแล้วตอนนี้เราจะวางจำหน่ายแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ยังไม่มีขายในประเทศค่ะ จะเป็นในรูปแบบจะเป็นในรูปแบบของการส่งออกเพียงเท่านั้นค่ะ อาจจะมีในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
อันนี้เราวางแผนแล้วไหมคะว่าเราจะนำเข้าแบบมาขายให้กับคนไทยได้แบบทดลองผลิตภัณฑ์กันเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง
ก็
ค่ะในในช่วงเร็วๆนี้นะคะก็คือเราก็จะมีแผนนะคะว่าสินค้าตรงเนี้ยค่ะก็คือจะนำมาผลิตในอ่าเขาเรียกว่านำมาให้อ่าพี่น้องประชาชนชาวไทยของเราอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้มีการได้ลองบริโภคดูก็ยังไงก็ขอฝากแบรนด์ชาร์ลสยามนะคะไว้ในใจของคนไทยด้วยนะคะ
คาดหวังมากน้อยแค่ไหนในการนำชาแบรนด์ไทยของเราให้คนไทยได้ทดลองนะคะ เนื่องจากว่าเราเปิดตลาดการส่งออกสินค้าของเราเนี่ยไปให้ประเทศเพื่อนบ้านได้รู้จักได้ลองได้ลองบริโภคดู แล้วก็ได้รับกระแสการตอบตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ เมื่อแล้วก็ยังมีรางวัลมีมาตรฐานคุณภาพของแบรนด์เราต่างๆนะคะ รับรองมาตรฐานตรงนี้เราก็อยากนำสินค้าตรงนี้ค่ะ ให้คนไทยของเราค่ะ ได้ลองบริโภคดูได้ลองบริโภคกันค่ะ ช่องทางการติดตามนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ค่ะ ชื่อชาร์ลสยามเลยค่ะ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทั้ง ไลน์ แอดชื่อเดียวกันค่ะ แล้วก็ Instagram ชื่อเดียวกันค่ะ